คนขับคือเพื่อนหนูครับ ซึ่งเราก็รู้จักแล้วก็เราก็คิดว่า โอเคนะไม่ไม่ไม่มีปัญหา ใช้ได้ สักหนึ่งบทเพลงได้ครับ พี่ซันเดี๋ยวเดือนหน้าหนูหนูชนะหนูซื้อกลุ่มปิดไปหมดแล้วอ่ะเหลือตังค์ยี่สิบโอเคได้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาครับเหลือตังค์ยี่สิบบาทเองเหรอ มีตังค์กินข้าวไหมเนี่ย จริงจริงจริง นั่นแหละ อย่างที่บอกว่าที่เราเราต้องเลือกคนเพราะว่า อะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นการที่แบบต้องไปด้วยกันหรือว่าอยู่ด้วยกันตลอดอ่ะ มันมันไม่ใช่ใครก็ได้อะเนาะทุกคนเข้าใจคำนี้เนาะว่าแบบมันไม่ใช่ใครก็ได้มันก็เลยต้องใช้เวลาเรื่องนิดนึงครับ
ไม่มองดีนะ คือเขาพวก
คนที่ทำงานได้อะมันก็มีอยู่เยอะแหละแต่ว่าคนที่ไว้ใจได้อะ มันมีไม่เยอะครับ พี่มาขายของแล้วพี่นุ่นไปไหนคะเวลานี้พี่นุ่นก็ต้องพักผ่อนนะครับ
ยาง
คุณจีซูลิซ่าโรเซ่เจนนี่
หลาย
พี่นุ่นพักผ่อนครับเวลานี้ เริ่มมีเด็กๆมาบวชแล้วไม่เป็นไรครับ ผมไหวผมไหว ผมไหวครับผมไหวครับมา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  แต่มาป่วนต้องต้องซื้อนะต้องไปขอตังค์แม่มาซื้อนะครับซื้อของนะครับถึงจะให้ป่วนนะครับ เซรั่มจะมาอีกแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ ยังไม่รู้เลย เฮ้อเป็นไรครับคุณนรพร เฮ้ออะไรครับเป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยร้องเพลงโอเค เปิดตัวคนขับเมื่อไหร่คนขับคนต้องเปิดตัวได้เหรอครับเดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวทุกคนก็ได้เห็น
นี่คือ
เด็กน้อยยังไม่เปิดเทอมไม่เป็นไรสวัสดีครับสวัสดีครับหนึ่งคำถามหนึ่งออเดอร์ครับ
ไม่กิน
ชีวิตต้องนอนจริงครับทุกคน ถ้าพี่นุ่น ไม่ต้องพักผ่อนแล้วพี่นุ่นมาขายเองได้เราก็จะไม่ได้มานั่งตรงนี้ครับ แต่นี้ก็คือสลับให้พี่นุ่นนอนนะ นะครับสวัสดีครับ จริงครับ เขาแสดงกว่าเขาจะเลิกกว่าเขาจะเดินทางถึงบ้านถึงอะไรนะครับก็เวลานี้เป็นเวลาที่พี่นุ่นต้องนอนทุกคนต้องนอนครับนักแสดง ทีมงานทุกคนต้องนอนครับ
นี่เลย เขาแบบไม่มีป้าย
ใช่ตอนนี้ไทยดูแลให้นะ ซึ่ง <laughs> ซึ่งทุกคนสามารถช่วยกันดูแลได้ครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่มากนะครับ ในการแต่งตัวหรือว่าอะไรเพราะว่าไทยก็คอยแต่งหน้าให้พี่นุ่นอยู่อยู่แล้วไทยก็ไปงานอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไทยเป็นคนน่ารัก ไทยเป็นคนน่ารัก friendly แล้วก็ เข้ากับคนง่ายสามารถอยู่ได้อยู่แล้วครับสบายมาก